แจ็ค กรีลิชครับนักฟุตบอลอังกฤษคนแรกที่ค่าตัวเหยียบ100 ล้านปอนด์ครับท่านผู้ชมครับแจ็ค กรีลิชครับเริ่มต้นเล่นฟุตบอลนะฮะในระดับสโมสรเยาวชนกับแอสตันวิลล่าครับเมื่อได้เข้าสู่อะคาเดมี่ครับกรีลิชครับค่อยๆพัฒนาฝีเท้าแล้วก็ยกระดับตัวเองขึ้นมาตามรุ่นอายุอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับจนได้มีชื่อในเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกด้วยวัยเพียง 16 ปีเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับตั้งแต่ปี 2001 ถึง 2012 นะครับก่อนไต่เต้าขึ้นมาค้าแข้งในระดับสโมสรอาชีพนะฮะแล้วก็ในปี 2013 ครับ 2014 ถูกยืมตัวครับให้ไปร่วมเล่นกับสโมสร Notts County นะฮะแล้วก็กลับมาเล่นในต้นสังกัดเดิมคือแอสตันวิลล่านั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาครับในฤดูกาล 2013 แล้วก็ 2014 นะครับซึ่งกรีลิชครับได้ลงเล่นถึง 37 นัดนะครับยิงไปแล้ว 5 ประตูซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่ไม่เลวเลยทีเดียวนะครับสำหรับแข้งดาวรุ่งวัย 19 ปีอย่างแจ็ค กรีลิชครับต่อมาครับฤดูกาลที่ 2016 และ 2017 นะครับวิลล่าครับตกชั้นนะฮะลงไปเล่นให้กับลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับทำให้สโมสรต้องปล่อยผู้เล่นซีเนียร์ออกจากทีมหลายรายเลยทีเดียวครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายของทีมนั่นเองนะครับและนั่นนะครับก็เหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้ดาวรุ่งอย่างกรีลิชนะครับได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอครับจนก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของสิงห์พยองในเวลาต่อมานั่นเองครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มาดูกันต่อที่ฤดูกาลที่ 2020 และ 2021 หมาดๆเลยนะครับกรีลิชครับรักษามาตรฐานฝีเท้าเอาไว้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับและทำให้กรีลิชนะครับตกเป็นเป้าหมายของสโมสรยักษ์ใหญ่ช่วง 2-3 ปีล่าสุดนะฮะรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์กรีลิชครับวัย 25 ปีก็ได้ย้ายไปอยู่กับเรือใบสีฟ้าเรียบร้อยนะครับเป๊ป กวาดิโอล่าครับกุนซือชาวสเปนนะฮะประทับใจฝีเท้าของกรีลิชครับตั้งแต่เดือนมีนาที่ผ่านมานะครับแล้วก็ฝ่ายนักเตะครับต้องการย้ายมาร่วมทัพบทบาทหลักที่เขาได้รับก็คือการยืนเป็นกองกลางนะครับตัวรุกหมายเลข 10 ครับที่คอยสร้างสรรค์เกมอย่างอิสระเลยทีเดียวนะครับด้วยทักษะการครองบอลนะฮะการเลี้ยงบอลผ่านกองหลังคู่แข่งการจ่ายบอลสั้นรวมไปถึงการเรียกฟาวล์จากคู่แข่งนะครับกรีลิชครับจะประสานงานร่วมกับเควินเดอะบรอยนะครับซุปเปอร์สตาร์ของทีมนั่นเองครับและนี่แหละครับท่านผู้ชมครับแจ็ค กรีลิชครับนักฟุตบอลอังกฤษคนแรกนะครับที่ค่าตัวไปแล้วครับ100 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้จอร์จโอเวอร์เฮดนะครับก็จะไปหาค่าตัวอย่างเขามั่งนะฮะ100 ล้านปอนด์ไม่รู้ว่าจะมีกับเขาบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ครับ bye bye สวัสดีครับ